สวัสดีครับท่านผู้ชมผู้ฟังที่เข้ามาชมทางช่องโบราณจารย์ คลิปนี้จะเป็นการพูดถึงดาวเกตและดาวมฤตยูที่จะมากุมกันหรืออยู่ร่วมเรือนเดียวกันในราศีพฤษภตั้งแต่วันที่ 4 พฤศจิกายน 2566 ไปจนถึงสิ้นปีคือ 31 ธันวาคม 2566 นี้ ซึ่งจะเป็นการให้ผลส่งท้ายต่อชาวลัคนาทั้ง 12 ราศีอย่างไรบ้างนั้น ทางโบราณจารย์มีเรื่องจะมาเล่าให้ฟัง พอเป็นแนวทางหรือใช้เป็นการพินิจพิจารณาในการตัดสินใจในเรื่องต่างๆที่จะเข้ามาและส่งผลในช่วงท้ายปีนี้ และก็ต้องขอบอกกล่าวกันทุกครั้งว่าคำพยากรณ์ทั้งหมดนี้เป็นการพยากรณ์โดยทั่วไป ไม่ได้เป็นการพยากรณ์จำเพาะเจาะจงดวงใดดวงหนึ่งเป็นการส่วนตัว ก็โปรดใช้สติและวิจารณญาณในการรับชมรับฟังกันด้วยนะครับ ถ้าดูแล้วไม่ชอบไม่ใช่ไม่ถูกใจ ก็เลื่อนผ่านมองข้ามไป แต่ถ้าชอบถ้าใช่และถูกใจ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอออกตัวกันก่อนนะครับว่าทางโบราณจารย์จะไม่เอ่ยถึงเนื้อหาและความหมายของดาวเกตและดาวมฤตยูให้เป็นเชิงวิชาการมากนัก จะพูดกันแค่พอเข้าใจได้ จะได้ไม่เป็นการเสียเวลาหรือเยินเยอะมากนัก พูดกันแค่พอคร่าวๆก็พอ เริ่มที่ดาวเกตส่วนใหญ่มักจะสื่อถึงเรื่องของจิตวิญญาณ หรือเหตุอันไม่คาดคิดคาดฝัน หรือคาดคิดไม่ถึง หรือเรื่องราวเกี่ยวกับต่างถิ่นต่างที่ต่างแดนต่างชาติ ต่างมิติต่างเวลา หรือเป็นเหตุปุบปับฉับพลัน รวมถึงพวกการเกิดขึ้นของเทคโนโลยีใหม่ๆ การขับเคลื่อนด้วยพลังงานใหม่ๆ ประมาณนี้ ส่วนดาวมฤตยูมักจะสื่อถึงการเปลี่ยนแปลงจากสิ่งเก่าไปสู่สิ่งใหม่ การปฏิวัติ การปฏิรูป การพัฒนาในด้านต่างๆ หรือเกิดเหตุที่เป็นแบบผิดฝาผิดด้านประมาณนี้ เมื่อดาวทั้งสองดวงนี้มากุมกันหรืออยู่ร่วมเรือนเดียวกัน ก็จะเกิดปรากฏการณ์คือทำให้เจ้าชะตามีพฤติกรรมผิดแปลกแตกต่างไปจากเดิม โดยเฉพาะทางเรื่องของจิตใจ คือชอบทำตัวแปลกแยกจากสังคม หรือแยกออกจากสังคม ชอบสิ่งเก่าของโบราณได้เข้าไปสัมผัสกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ สิ่งมหัศจรรย์ ศาสตร์โบราณ อาทิเช่น โหราศาสตร์ แพทย์แผนโบราณ หรือพิธีกรรมด้านโบราณต่างๆ หรือการค้นพบศาสตร์ความรู้แปลกใหม่ที่ไม่เคยปรากฏมาก่อน ถ้าจะพูดกันให้เข้าใจง่ายก็คือ เป็นการกลายสภาพจากเก่าไปสู่ใหม่ และจากสิ่งใหม่ย้อนกลับไปเป็นสิ่งเก่า ยกตัวอย่างเช่น บางคนไม่เคยเชื่อเรื่องดูดวง แต่พอดาวเกตุกุมดาวมฤตยู ก็กลับกลายเป็นสนใจใฝ่รู้ศึกษาเล่าเรียน จนเป็นครูบาอาจารย์ไปเลยก็มี หรือบางท่านที่เป็นครูบาอาจารย์ด้านดูดวง แต่กลับกลายมาเป็นผู้สนใจใฝ่รู้ในเรื่องของศาสนา จิตวิญญาณ จนสามารถทิ้งอดีตไปในที่สุด หรือบางท่านเป็นนักบวชที่บำเพ็ญตนมานาน ก็สิกขาลาเพศเป็นคฤหัสถ์ก็มี หรือบางท่านปฏิเสธเทคโนโลยีมาก่อน พอมาถึงช่วงนี้กลับกลายเป็นผู้เรียนรู้ผู้เชี่ยวชาญไปเลยก็ไม่น้อย ถ้าเป็นด้านการเงิน ก็จะเป็นการเปลี่ยนรูปแบบทางธุรกรรมด้านการเงิน คือเกิดการใช้จ่ายในรูปแบบไม่ใช้เงินสดกันอีกต่อไป แต่ใช้เงินเป็นระบบดิจิตอลก็เป็นได้ ถ้าเป็นนวัตกรรมด้านเครื่องยนต์กลไก ก็เป็นการใช้ระบบขับเคลื่อนด้วยพลังงานชนิดใหม่ หรือใช้หลักการผสมผสานก็เป็นได้เช่นกัน จากที่กล่าวมาพอสังเขปนี้ ก็เพื่อให้ท่านได้เข้าใจและมองเห็นถึงความหมายของดาวเกตุกลุ่มดาวมฤตยู ถ้าดาวทั้งสองเดือนนี้สถิตมารวมกันในราศีใด หรือลัคนาราศีใดก็จะเกิดผลโดยตรง หรือเห็นชัดขึ้นในราศีนั้นๆ รวมทั้งจะมีผลข้างเคียงบ้าง เพราะจากการที่ดวงดาวมีโยกมีเกณฑ์ คือโยกหน้าโยกหลัง และตีโกนถึงกัน ซึ่งก็จะขมวดรวมให้เป็นความหมาย พอทำความเข้าใจได้มากขึ้น ส่วนจะส่งผลมากหรือน้อยได้หรือเสีย ดีหรือร้าย อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับดวงชะตาเดิมของแต่ละบุคคลนะครับ ว่ามีดาวอะไรตั้งรับอยู่ ก็อย่าจริงจังหรือซีเรียสจนเกินไปนะครับ ถือเสียว่าเป็นการรู้ไว้ใจว่าก็พอ เอาละทีนี้เราก็จะมาพูดถึงชาวลัคนาราศีพิจิก หรือชาวราศีพิจิก หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 พฤศจิกายน ถึงวันที่ 15 ธันวาคม ก็จะดูได้เช่นกันครับ การที่ดาวเกตและดาวมฤตยูมากุมกัน หรืออยู่ร่วมเรือนเดียวกันในราศีพฤษภครั้งนี้ ซึ่งเป็นภพปัตนิหมายถึงคู่รักคู่ครอง คู่ค้าคู่ขาย คู่หุ้นส่วน และดาวเกตกับดาวมฤตยูมาอยู่เรือนราศีพฤษภครั้งนี้ เป็นการเล็งลัคนาของชาวราศีพิจิกอีกคำลบหนึ่งด้วย นั่นย่อมส่งผลโดยทางตรงหรือพุ่งตรงต่อชาวราศีพิจิกแบบ 50-50 เพราะเป็นการอยู่ฝั่งตรงข้ามกัน ส่วนจะพุ่งถึงหรือไม่ถึงอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับดวงเดิมของแต่ละท่านนะครับว่ามีดาวตั้งรับแบบไหน หรือบางดวงก็ไม่มีดาวใดตั้งรับอยู่เลยก็เป็นได้ การที่จะได้รับผลนั้นให้ถือว่าเป็นจุดสะท้อนหรือเป็นกระจกส่อง หรือภาพส่องภาพสะท้อนถึงดวงชะตาท่านก็แล้วกัน เมื่อดาวเกตและดาวมฤตยูส่งผลมาถึงท่านอย่างนี้ ท่านก็ยังมีเวลาหรือมีการเตรียมตัวตั้งรับได้นะครับ เพราะมันไม่ถึงขั้นกับว่ามองไม่เห็นหรือไม่รู้สึก ซึ่งตามพื้นดวงพื้นฐานดวงของชาวราศีพิจิกส่วนมาก มักจะเป็นคนเซนแรง หรือมีการรับรู้ที่พิเศษมากกว่าชาวราศีอื่น อันนี้ถือเป็นคุณสมบัติประจำตัวของชาวราศีพิจิก หรือถ้าพูดแบบขำๆก็คือ Scorpion Never Die เป็นพวกแมวเก้าชีวิต และผลที่ดาวเกตและดาวมฤตยูส่งมานั้น คือเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องเชื่อมโยงระหว่างคู่รักคู่ครอง คู่ค้าคู่ขายคู่หุ้นส่วน อันมีส่วนได้ส่วนเสียในเรื่องของรายได้ผลประโยชน์ การได้เปรียบเสียเปรียบ การเป็นตัวแทน การเป็นนอมินี ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลนี้ส่วนใหญ่จะเป็นไปในทิศทางที่ให้คุณได้ประโยชน์ หรือสมประโยชน์ด้วยกันทั้งสองฝ่าย แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าจะเป็นการวินวินทั้งคู่นะครับ อาจจะมีการต่อรองลดหย่อนผ่อนปลนเพื่อหาทางจบด้วยกันโดยละมุมละม่อนในที่สุด แบบขอกันกินยังดีกว่าทะเลาะ หรือจบไม่สวยแบบเสียมิตรเสียเพื่อนเสียศักดิ์ศรีม้วนเถอะ ถ้าบางท่านอาจจะมีความรักหรือมีรักทางเลือกหลายทาง ที่กำลังตัดสินใจไม่ถูกว่า แบบคนนั้นก็ดี คนนี้ก็ใช่ รักพี่เสียดายน้อง อันนี้สุดท้ายก็ต้องเลือกแบบใดคนใดคนหนึ่ง หรือไม่เลือกทั้งสองฝ่ายเลยก็เป็นได้ อันนี้แล้วแต่ใจครับ หรือบางท่านอาจจะมีเกณฑ์เกี่ยวกับการที่จะพิจารณาระหว่างการตกลงร่วมหุ้นลงทุน หรือการตกลงทำการค้าการขาย ทั้งลูกค้าเก่าหรือลูกค้าใหม่ว่าลูกค้าคนไหนจ่ายดี ให้ราคาสูง มีเครดิต มีความน่าเชื่อถือมากกว่ากัน ก็เป็นได้ประมาณนี้ เพราะท้ายที่สุดแล้ว ชาวราศีพิจิกก็ต้องอาศัยสัญชาตญาณและการเป็นผู้รู้มีประสบการณ์มาพิจารณาให้ทางเลือกที่ดีที่สุดสำหรับตัวเอง ท้ายคำพยากรณ์นี้ทางช่องโบราณจารย์ก็ขอน้ำใจสักเล็กน้อยจากท่านที่เข้ามาชม ฝากช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ